ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมแป้งช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกแล้วนะครับนั่นก็คือน้ำยาหล่อเย็นนะฮะตัวนี้เป็น Motul Motocool นะครับซึ่งพันธมิตรร้านแต่งหลายๆร้านแนะนำว่ามันดีจริงๆเลยพี่ลดอุณหภูมิได้ดีเยี่ยมนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับกับเครื่องบล็อก300ของ Honda นะครับมาดูกันนะครับว่าเครื่องบล็อก300ของ Honda เนี่ยวิธีการเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นต้องทำยังไงครับ วันนี้นะฮะย้ำอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นเทปในการเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นนะฮะให้บล็อก300ของ Honda นะครับไม่ว่าจะเป็น CRF นะฮะ Rebel แล้วมีอะไรอีกอะ CB 300 CBR 300 พวกนี้นะฮะใช้บล็อกเครื่องเดียวกันหมดเลยนะครับการถ่ายน้ำยาหล่อเย็นก็เดี๋ยวทำให้ดูครับวันนี้เลยนะฮะพี่ช่างครับน้ำยาหล่อเย็นมีอายุการใช้งานประมาณเท่าไหร่พี่
ก็สัก20,000 โล30,000 โลประมาณนี้ครับผม
เห็นในคู่มือเขียน2 ปีอ่ะ
ก็ปี 2 ปีใช่ใช่ปีใช่
2 ปีหรือ 20,000 กิโล
2 ปี20,000 กิโล
อ๋อคือถ้า 20,000 โลแล้วก็เปลี่ยนเถอะ
ใช่ครับผม
หรือถ้ารถไม่ค่อยได้วิ่งสัก 2 ปีก็เปลี่ยน
30,000 โลใช่ครับผม ไอตัวเนี้ยเราคลายออกมาก่อนน้ำจะยังไม่ไหลข้อต่อเมื่อเราต้องเปิดรูนี้ก่อน น้ำมันถึงจะค่อยๆไหลออกมา
มันต้องพุ่งแน่ๆอ๋อมาแล้วเปิดปุ๊บ
ผมคาน็อตไว้อยู่ครับ
อ๋อมันมีแรงดัน
ใช่ครับผมใช่ครับผม
อากาศมันดันออกมา
แต่ถ้ารถอายุเยอะก็สักรถ2 ปี3 ปีก็ควรเปลี่ยนฝาหม้อน้ำไปด้วยพร้อมเลยก็ดีครับผม
อ๋อก็คือ 2-3 ปีก็เปลี่ยนฝาไปเลย
ใช่ครับผมอันนี้เราน็อตเราไม่ต้องถอดสุดเราคาไว้กันมันพุ่ง ย้ำนะครับต้องทำตอนรถเย็นแล้วเท่านั้นนะครับถ้ารถ
ก็คือจอดทิ้งไว้เลย
ใช่ครับผม
ไม่ใช่เพิ่งขี่มาแล้วเปิดนะ
ใช่ครับเพราะว่าขณะนี้จอดอยู่น้ำยังอุ่นๆอยู่เลยครับ
อันนี้เราดับเครื่องกันตอน 11 โมงแล้วเราถ่ายทำกันประมาณบ่าย 3ก็ประมาณ4 ชั่วโมงยังอุ่นๆอยู่เลย
ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าระบายจากรูนี้แล้วไอ้ในหม้อน้ำก็ออกมาด้วยใช่ไหม
ออกมาครับผม ก็ถ้ารถคันไหนถ่ายออกมาแล้วเป็นสนิมเป็นแดงๆก็สามารถเอาน้ำเปล่าเท
ดันได้ก่อน
ดันออกมาก็ได้ครับผมถ้าเป็นสนิมแดงๆนะครับผม ดันออกมา
แต่อันนี้ไม่มีสนิม
ไม่มีครับ
สียังเป็นหล่อเย็น
อ่า
Honda ด้วย
ครับผม
สีแบบนี้
ตัวนี้มันก็จะออกมาจากตรงนี้หมดแล้ว
ดูเดียวเลย
ใช่ครับผม
ก็ดูง่ายดีนะไม่เหมือนรถ automatic นะดื้อกันมันเลยกัน
ใช่ แต่ถ้าจะเอาแบบถ้ารถเป็นสนิมแดงก็ต้องรื้อท่อยางถอดท่ออะไรออกมา
ถอดท่อ ล้าง
ล้างทั้งหมดครับผมต้องถอดหมดเลยครับ
ถอดหมดเลยด้วย
ใช่ครับผมต้องรื้อหมดเลยอันนี้เราเข้าข้าวให้
เอาละคร่าวๆน้ำยาหล่อเย็นวันนี้นะฮะของเราจะเป็น
ได้เข้าข้าว
Motul นะฮะ Motocool นะครับผมไฮบริดเทคด้วยนะฮะหรือที่เรียกในวงการว่าน้ำเหลืองนะฮะน้ำเหลือง Motul นะครับก็ประมาณนี้ถ้าสนใจนะฮะสามารถสั่งซื้อได้ที่ description ด้านล่างเช่นเดิมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ยังไงนะฮะ พอน้ำยาเดิมหมดเราก็เติมน้ำยาใหม่เข้าไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมก็เติมจนมันเต็มเราค่อยสตาร์ทรถครับผม
ส่วนปริมาณน้ำยาหล่อเย็นใช้เท่าไหร่ในคู่มือผู้ผลิตรถแต่ละรุ่นจะมีระบุอยู่นะฮะคุณก็ไปดูตามคู่มือรถของคุณแล้วกันว่าใช้เท่าไหร่นะฮะ แล้วรถรุ่นอื่นๆเขาใช้วิธีทำเหมือนกันป่ะพี่
เหมือนกันครับผม
ก็คือก็คล้ายๆกัน
แต่จุดถอดอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองครับละใช่ครับผมแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันครับ
ไอ้จุดระบายน้ำทิ้งอะนะ เหลืองต้นเทเหมือนน้ำมันพืชเหมือนกันนะ อ้าวพอดีเลยเหรอ
แล้วก็บีบพวกท่อยาง
บีบท่อยางด้วย
ใช่ครับพอเริ่มน้อยลงแล้วทีนี้เราก็สตาร์ทรถได้เลยครับผม
อือฮึ
สตาร์ทเลย แล้วก็ปิดฝาครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นให้กับเครื่องบล็อก300 ของ Honda นะฮะบล็อก300 ของ Honda จะมีอะไรบ้างนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ CBR 300 นะครับ CB 300R นะครับแล้วก็มี CRF 300 นะครับรวมไปถึง Rebel 300 ด้วยนะครับและน้ำยาหล่อเย็นราคาดีแบบนี้นะครับเราจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description ด้านล่างเช่นเดิมนะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ